สายบุญเอาเด้อสายบุญเด้อ ดอนอ่าหางโลงนะไปน้ำกันสายบุญ
แม่ หลามาหาแม่พอ
โอ้ย
ไปพุ่นเจ้าน่ะไปพุ่นเจ้าน่ะ แม่ คนใส่ขอไหวด้วยแม่เด้อโอ้ยแม่หอมนะ หอมอีแม่
จ้าลูกหลา
เป็นจะไดเนาะคือพากันมาสวยมาซาแท้บัดนี้ อ่าเพราะว่าสิปรึกษาหารือกับลูกเลย ลูกชายก็มาครบเบิดสามสี่คนยังผู้หนึ่งได้นอบัดนี้ยังบักหลงบัดนี้
โอ้ยยังผู้หนึ่งอยู่ตัวนี้มักหลงได้สลูกหลา
เออมัน นี่จะได้บัด
แม่ หลงกระสมซื้อหลงอะล่ะเจ้าหน่อยกะมาดอก
จักบุญหลงก็ไปใส่จักหลงที่หลงแดน
หลงมึงอยู่ใสเดี๋ยวนี้มึงว่าตื่นสวยกูมือเถอะกูมูเถอะมึงนี่
บุญหลง
โหอยู่ว่าอันหลงนั่นเราบอกคือโม
มาซาแท้บัด
อันสักดา ละ นี่สักดา ไอ้เบิ่งคักเลยได้เจ้านั่น
เป็นหยัง
วันนี้เจ้าสิไปไสนั่น
คิดอยู่ในใจอยู่หรอกล่ะ
แน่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 
เออคิดว่าจะไปเที่ยวแต่ว่าบุญหลงอยู่ใส่ห้องบุญหลงกันแม่นั่นน่ะเป็นหมู่กันพอดีนะ
หลงก็หลง
อยู่ใส่หลง
หลงเอ้ย
โอ้ย หากำลังสิตื่นนอน
มันอยู่ใส่มาเลยนะคือมาห้องยากห้องซาแต่ว่า เอ้ยอยู่ใส่
เนี่ยแต่น้ำผู้เดียวเอานี่บาทนี่
ไม่ไหวยากน้ำพูดเดียวดื้อกว่าหมู่กันเลย
คำผ่านเลยคำผ่าน สิได้โมเจ้านั่นล่ะ
กำลังมากันแล้ว
กำลังมาบ่ผ่าน
ไอ้หักน้องอีเดีย ไอ้หักน้องอีหลีแม่หนูสิงตาสวน
ลูกชายก็มีแต่ผู้งามๆจบๆเนาะโอ้ย ไอ้แม่เนาะลูกข่อยนี่ก็ได้
จึงนี้ไปบวชโอแม่ตาสวนโน
มีแต่ผู้รอๆแม่
โอ้ย
สิง
ลูกชายเขาก็ฮักแม่เขาตัวนี้กอดแม่เลยเถอะพี่น้อง
มาทางเพ
แม่บังลงว่า
มักหลงมักไปตายใช่เลยเนี่ยนะฮะ โอ้ยมักอะไรกันเนาะ
ไอ้หักน้องจริงๆไอ้หักน้องจริงๆโอแม่โนสิงตาโป
บักลูก ขึ้นมาพ่อแม่ ลงไปยังจุลุมบาท
จังสู้ มือดีจึงมาพบกันอยู่เวที
มันขึ้นมาก่อนแม่เตะมันคัก
บ่มีพ่อแม่ไอ้นี้พ่อแม่ดำมืดพ่อนี้บาดแม่
ไปใส่ก่อนนะฮะ
เป็นจะได้บ้าง
ไอ้หักน้องจริงๆไอ้หักน้องจริงๆโอแม่เนื้อสิงตาสวนจึงนี้ไปบวชโอแม่ตาสวนลูกสิงโอแม่จริงๆโอแม่หนูสิงตา
เป็นจะได้
หยุดหยุดมักลง
สวน พอด
มึงเป็นจะได้กัน
ยังมึงเลยเนี่ยมึงเป็นยังไงเนี่ย
ลงทางขึ้นทางลงอยู่บ่ ฮะ
โอ้ย โมเมนต์ฮักเบิดบ่กระดูกสวง
สมซื่อที่บักหลงแม่เปื้อนมาปรึกษาหารือ
ยางวนไปวนมาเนี่ยกูเวียน
ลูกชายผู้เดียว
โอ้
หัวนะมึงแห้งเลยเนี่ย
สบายดียี่แม่ ลูกขอไหว
โอ๊ยตื่นสวยเป็นมึงไปอยู่ใส่มาเนี่ยเนี่ย
ความสุขก็ให้มีแก่ลูกเด้ออีแม่เด้อ
กูจะถีบมึงไปพุ่นเด้
ห่วยมากมือใดก็มีก็แต่ความสุขและมีแต่กับแม่กับพ่อ
มาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
เอาเอาจังซี่เถา
หลง อย่าปาก
เอาปรึกษาหารือกัน
ถ้าจะกินของดีตัวอย่าปาก
แบ่งไอ้ที่แต่งตั้งให้ลูกเขาเนี่ย บอกเขาแต่ละผู้แต่ละคนเขาก็เป็นพญา ในเมือง
โอ้ ยเฒ่าเจ้าจะว่าลูกพระท่านได้ ลูกไผ่มาให้จักคนบักลา
อาลูกไผ่ก็จะได้อยู่ดอกผัวงาม
แม่นั่น
แม่
ยังให้ลูกหลานน่ะใหญ่เป็นบ่าวป่านนี้แล้วก็ยังคิดได้ลูกได้เมียน้ำเพลินนี่บ่บักลา
แม่
ฮะ
แม่
ท่านเอาลูกๆท่านเอาผู้ทุกข์ผู้ยากก็จะไปเอามาเด้ออย่าใกล้พอห้ามเด็ดขาด เอาแต่ผู้มีมีลำลำรวยรวยมันจะสมเป็นศักดิ์ศรีของเฮา
แม่นะลูกหลา
แม่ พอ ให้เอาลูกเอาเมียให้เอาคนทางคนมี
โอ้ยเขาทางคนมีเลยตัวมาเวียงจันทน์มีแต่ผู้หางผู้มีเท่านั้นเห็นบ่คนใส่ท้องใส่แหวนเห็นบ่ลูกหลาเจ้าเห็นบ่
แมนบักลาแมน
แม่มักมักมักลูกไผ่ห่างลูกไผ่มีนี่ตัว
เนี่ย อัน
บักลาเด้
คนทุกทุกยากปากมองก็บ่เอาสร้างให้สร้างหน้าบ่เอาบ่
บ่เอาเด้ลูกหลาบ่เอาเด้แม่บ่มักลูกไผ่ขี้ทุกข์
อื อคอยสิหาเอาแต่คนรับคนรวย
โอ้ยถึงใจแม่สิตัวบักลาบักลาคิดแบบนั้นลูกเด้อ
สั่นละสักแล้วตอน
หาให้แม่แบบนั้นแน่
ให้ท่ายแต่อีพ่อก็อีแม่
เฮ้ย ก็ในห้องมักคนลำคนรวยเห็นแนวได้ สั่น
แม่แต่ตัวครอบครัวเขากำลังรวยพอแห้งแล้วตัว
หลง เขามักคนลำคนรวยเฮ็ดจังไดหลงเฮาไปกอดผู้สาวทุกเขาสิจังได
มักโลกก็คือกันเด้อมึงหาแต่คนห่างคนมีมึงอยู่ใจวะ
เสียหลงมักบ่
โดยขาน้อย
คนขี้ทุกข์มึงอย่ามาใกล้กู
โอ้ย
เสียหลงมักคนรวยอยู่บ่
คนขี้ทุกข์เนี่ยบ่ให้เอาวะแม่
บอบอบอแม่บอกว่า กันใส่ท้องใหญ่ๆเนี่ยแม่โลดมาหาแม่ใกล้ๆพี่
โอ้ย สาธุเด้อให้ได้พ่อแต่คนรวยๆจักบาทได้เด้อเนาะ
ว่าอะไรอยู่ สักหลายเอ้ย น้องสิว่าจังไดล่ะน้องสิว่าจังได
ว่าจังไดล่ะไอ้
ฮะ
เพราะ เมื่อนี้นี่คิดว่า ขึ้นมาหาพ่อหาแม่
ว่ามาโลก
ว่าสิไปลินบนเมื่อนี้นั่น
บุญอยู่ไสบ้านนี่
เออบ้านโศกไง
เป็นไม้ไทยสบลูก
อ๋อ
บ้านโศกไง บ้านโศกไง
บ้านโศกใหญ่
อืม
นครหลวงเวียงจันทน์
บ้านโศกน้อยก็มีตัว
เออโศกไงโศกน้อยกันอยู่น้ำกันนั่นแหละแต่ว่า
พอตามใจลูกเสมอลูกที่ไปใต้ขึ้นเหนือขึ้นเรือลง น้ำแล้วแต่
หมอปริแต่ปังกรก็เฮียงไอ
อ่า
มาได้แล้วพอสิไปดอกอาเล่นโลสิไปอาเล่นไปหาเที่ยวดอกกินมวน โอ้ยพอคำเอ้ยแม่คำเอ้ยสิพาหมูดอกไปบวนอาโยเป็นทางกัดดอกไกล แนวในใจดอกของท้า ที่ต้องการเดินมาแล้ว ส่วนทั้งหมู่เด้อสองสหายว่าสิไป
โอ้นะ
ดอกเที่ยวเล่น ไปหากินให้มันมวน โอ้ยเดือนละทีปีละครั้งบ้านเฮาจังมีบุญกันเด้
เออพอบอกว่าอย่างไรลูกเอ้ยตามใจลูกนะบอก
พอ โอ้ยทางหัวใจมันจอจอ นัดผู้สาวได้เอาไว้
ฮะ